สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆนาๆทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผมกะมี คลิปดีๆหรือว่าเทคนิคดีๆมาฝากพี่ๆนาๆมือใหม่ครับพี่น้องที่อยากจะเริ่มเลี้ยง หมูแม่พันธุ์ครับพี่น้องหรือว่าสุกรแม่พันธุ์ครับพี่น้อง แล้วก็ยังบ่รู้ว่าจะผสมเทียมแบบใดครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ครับพี่น้องเป็นวิธีการผสมเทียมแบบง่ายๆมาฝากกันครับส่วนวิธีการผสมนั้นเป็นแบบใดครับพี่น้องก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยครับ ก่อนที่เราจะผสมเทียมครับพี่น้องเราก็ต้องมีอุปกรณ์ครับ สำหรับอุปกรณ์ก็คือเดือยผสมเทียมครับพี่น้อง อย่างแรกก็จะเป็นเดือยสำหรับหมูแม่นางครับพี่น้องเนาะก็ จะมีลักษณะนี้ครับเนี่ย เป็นแบบหัวนี่จะเป็นปุ่มๆครับพี่น้องเนาะ ที่นิยมใส่กันก็จะเป็นแบบซี่ครับ อีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบเกลียวคือคล้ายๆกับเกลียวเป็ดนะพี่น้องแต่ว่า จะบ่ค่อยนิยมใส่กันครับพี่น้องเนาะ อย่างต่อไปครับก็จะเป็นเดือยสำหรับหมูแม่สาวครับพี่น้อง สำหรับหมูแม่สาวกะจะเป็นเดือยน้อยครับพี่น้องหัวตรงนี้จะน้อยครับ และก็จะมีข้อล็อกตัวนี้ครับพี่น้องเนี่ย สำหรับหมูแม่สาวเนาะ อย่างต่อไปก็จะเป็นไส้ในครับพี่น้อง ไส้ในตัวนี้ก็ มีเอาไว้เพื่อเสียบครับพี่น้องเสียบด้านในครับพี่น้องตรงแกนกลางนี่ครับสำหรับเดือยผสมเทียมจะเสียบเข้าไปครับพี่น้อง เพื่ออย่างครับพี่น้องเพื่อที่จะ เฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่ครับพี่น้องเนาะติดลูกดกขึ้นครับพี่น้อง เพราะว่า ไส้ในตัวนี้จะมีคุณสมบัติในการลำเลียงน้ำเชื้อได้เร็วขึ้นครับพี่น้องแล้วก็ สอดใส่ไปในยัง ช่องมดลูกของแม่หมูนี่ครับพี่น้องได้ลึกขึ้นครับพี่น้อง เหตุให้แม่หมูของเขานี่ลดการคับหรือว่าการขย้อนน้ำเชื้อนี่ออกมาครับพี่น้อง แค่เวลาผสมไปแล้วครับพี่น้องเปอร์เซ็นต์การติดลูกดกจะสูงขึ้นครับพี่น้อง จะเป็นประมาณนี้ครับ อย่างต่อไปก็จะเป็นเจลครับเจล อันนี้ก็จะเป็นเจลที่ใส่ทาครับพี่น้อง ใส่ทาตรง ปลายเดือยนี่ครับพี่น้องนี่ใส่ทารอบๆครับพี่น้องเพื่อที่จะลดการเสียดสีของผนังมดลูกครับพี่น้องเวลาที่เราจะเสียบเดือยผสมพันธุ์ครับ อย่างต่อไปครับอย่างต่อไปก็จะเป็นน้ำเปล่าครับพี่น้องน้ำเปล่านี่ก็เอาไว้ใส่ล้างจิ้มครับพี่น้องจิ้มของแม่หมูเฮาเนี่ยครับพี่น้องเนาะ ถ้าเฮาบ่ล้างก็จะมีฝุ่นมีสิ่งสกปรกครับพี่น้องติดอยู่ บริเวณรอบๆและก็บริเวณปากของจิ้มของหมูของเฮาครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ล้างครับพี่น้อง เวลาที่เฮาเสียบเดือยผสมพันธุ์เข้าไปครับพี่น้องอาจจะมีสิ่งสกปรก ติดเข้าไปน้ำเฮ็ดให้แม่หมูของเฮานี่เกิด การอักเสบของมดลูกได้ครับพี่น้อง ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก่อนอื่นครับพี่น้องก่อนที่เฮาจะเริ่มทำการผสมเทียมครับพี่น้อง น้ำเชื้อครับพี่น้องน้ำเชื้อของเฮานี่ ส่วนมากพี่น้องนี่บางคนครับพี่น้องจะบ่ใส่ใจเรื่องนี้ครับพี่น้อง ก่อนที่จะผสมเทียมครับพี่น้องเขาควรที่จะเอาน้ำเชื้อเนี่ยครับออกจากตู้เย็นแล้วก็มาใส่ถุงหรือว่าใส่กระเป๋าแบบนี้ครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นกระเป๋าเก็บความร้อนเก็บความเย็นครับพี่น้องเนาะ หรือพี่น้องบ่มีกระเป๋าแบบนี้ครับพี่น้อง ให้ใส่กระติกน้ำแข็งครับพี่น้อง พอใส่กระติกน้ำแข็งแล้วบ่ต้องใส่น้ำแข็งนะพี่น้องนะทิ้งไว้ก่อนที่จะผสมเทียมเนี่ยครับพี่น้อง ประมาณ 3-5 นาทีครับพี่น้องประมาณนั้น เหตุผลที่ว่าเป็นอย่างคือออกมาจากตู้เย็นแล้วเอามาใส่ถุงหรือว่าใส่กระติกน้ำไว้ครับพี่น้องก็เพราะว่า จะเฮ็ดให้ น้ำเชื้อของเฮานี่ครับพี่น้องเพิ่มอุณหภูมิสูงขึ้นครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าน้ำเชื้อเย็นครับพี่น้อง เวลาเฮาบีบเข้าไปครับพี่น้องเนาะเวลาเฮา ผสมน้ำเชื้อเนี่ยครับพี่น้อง แม่หมูเขาจะ คับออกมาครับเพราะว่าอุณหภูมิภายในครับถุงน้ำเชื้อนี่จะแตกต่างกันหลายครับพี่น้อง กะควรที่จะทิ้งไว้ประมาณจัก 3-5 นาทีครับพี่น้องก่อนที่จะผสมเทียมครับเนาะ ก็เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการผสมกันเลยครับพี่น้องเป็นวิธีง่ายๆครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยครับ อย่างแรกน้ำครับ เดี๋ยวก็ไล่หมูกลุกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ลุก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  ลุกเร็ว ลุก ลุกแล้วครับ ผมก็ลืมถุงมือครับพี่น้อง ง่ายๆเลยครับพี่น้องล้างเลย ล้างให้สะอาดเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็เป็นหมูแม่สาวครับพี่น้องนะผมก็ จะใส่เป็นเดือยผสมเทียมแบบน้อยครับพี่น้อง ก็ขอแนะนำอย่างเด้อพี่น้องเด้อเวลาเฮาที่ใส่เดือยผสมเทียมนี่ครับพี่น้องอย่าเอามือสัมผัสบริเวณเดือยหรือว่าแท่งของเดือยครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าอาจจะมีสิ่งสกปรกนี่ติดเข้าไปในมดลูกของแม่หมูได้ครับพี่น้อง เวลาเสียบเดือยครับพี่น้องใส่มือครับพี่น้อง แบะครับพี่น้องแบะจิ้มครับ แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับพี่น้อง เสียบเข้าไปแล้วก็ทะแยงขึ้นด้านบนจักน้อยเด้อพี่น้องบ่ต้องทะแยงหลายเด้อพี่น้อง เอาเข้าไปสุดเลยครับพี่น้อง พอสุดแล้วครับพี่น้องเฮาบ่จำเป็นต้องหมุนก็ได้ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่แม่นเกลียว บ่แม่นเดือยที่เป็นเกลียวครับพี่น้องถ้าเป็นเดือยกลมก็แทงตรงๆเลยครับพี่น้องบ่เป็นหยังครับเนาะ พอแทงเข้าไปแล้วครับพี่น้องถ้าเกิดว่า สุดถึงข้อมดลูกแล้วครับพี่น้องเขาดึงออกครับพี่น้องเขาจะล็อกครับพี่น้องเขาจะดึงบ่ออกเนาะ จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องนี่ดึงบ่ออกครับ หลังจากนั้นเขาก็ถอดเลยครับ ถอด แล้วก็เอาน้ำเชื้อครับ น้ำเชื้อก่อนที่ผสมครับพี่น้องเขาก็เขย่า คว่ำบนคว่ำล่าง แค่นี้ครับพี่น้อง แล้วก็ อย่างนี้เลยครับ เฮาก็บีบไล่ลมจักหน่อยครับพี่น้องตอนแรกนี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง แค่นี้เองครับพี่น้อง กะ หลังจากเสียบน้ำเชื้อเข้าไปแล้วครับพี่น้องถ้าเกิดว่าน้ำเชื้อไหลลงเร็วนี่ครับพี่น้องเขาก็ต้องยกขึ้นสูง หรือว่าเขาบ่อยากให้ไหลเร็วเขาก็บ่ต้องยกขึ้นสูงครับพี่น้องเอาประมาณนี้ครับพี่น้องนี่เนาะ ให้เขาค่อยๆไหลลงไปครับพี่น้องการผสมเทียมของเขาจะมีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าเขาบีบน้ำเชื้อให้ไหลลงเร็วจะเกิดการขย้อนของน้ำเชื้อนี่ออกมาครับพี่น้อง เทให้การผสมเทียมของเขานี่เปอร์เซ็นต์การติดลูกหรือว่าการติดลูกดกกะจะต่ำลงครับพี่น้อง ในระหว่างที่เราผสมน้ำเชื้ออยู่ครับพี่น้องเขาก็ควรที่จะเอามือกดหลังเขาไว้น้ำครับพี่น้องเนาะ หรือว่าพี่น้องบางที่บางหม่องมีกระสอบครับพี่น้องเนาะมัดกระสอบครับมัดกระสอบถ่วงด้วย ทรายข้างๆครับพี่น้องเพื่อที่จะ คล้ายๆกับแบบเลียนแบบหมูพ่อพันธุ์ครับพี่น้องที่กำลังขึ้น ผสมเขาอยู่ครับพี่น้องเตะให้การตกไข่นี่สูงขึ้นอีกครับพี่น้อง ก็เบิดแล้วครับพี่น้องเบิดแล้ว ผมก็จะไล่ลมออกจะน้อยครับพี่น้องไล่น้ำเชื้อลงอีก พอเบิดแล้วครับพี่น้อง กะอย่าฟ้าวถอดเด้อพี่น้องเด้ออย่าฟ้าวถอด ให้ทิ่มไว้ประมาณสัก 3-5 นาทีครับพี่น้องก่อนที่จะถอด สาย ผสมเทียมหรือว่าเดือยผสมเทียมเนี่ยครับพี่น้องควรจะทิ้งไว้ก่อนครับพี่น้องเนาะอย่าฟ้าวถอดออกครับ เดี๋ยวผมก็จะหักไว้ครับพี่น้อง ทิ้งไว้แบบนี้ครับพี่น้องง่ายๆเลยครับพี่น้องเท่ากับไปผสมตัวอื่นถ่าเลยครับพี่น้องหรือว่าไปเฮ็ดอย่างอื่นถ่าครับพี่น้อง ประมาณจัก 3-5 นาทีครับค่อยกลับมาถอดออกเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนช่วงเวลาในการผสมเทียมกับพี่น้องถ้าพี่น้องผสมตอนเช้านี่ครับพี่น้องควรที่จะผสมตอนเช้าๆครับพี่น้องเพราะว่าอากาศยังบ่ร้อนครับเนาะเพราะว่าถ้าอากาศร้อนการผสมเทียมของเฮานี่ก็ จะมี เปอร์เซ็นต์การติดนี่ก็จะต่ำลงครับ ยามมื้อแลงก็ควรที่จะเป็นเวลาที่ค่ำๆครับพี่น้องหลังจากให้อาหารไปแล้ว อย่างน้อยก็ 40-50 นาทีครับพี่น้องก็สำหรับ EP นี้ก็บ่มีอย่างไรครับพี่น้องก็จะมีอยู่ประมาณนี้ครับพี่น้องก็เอาคลิปหรือว่าเทคนิคดีๆง่ายๆมาฝากพี่น้องกันครับ ถ้าเกิดว่า พี่ๆน้าๆท่านใด ยังสงสัยหรือว่ายังบ่เข้าใจในขั้นตอนใดก็ให้ทักมาหาผมได้ครับพี่น้องทาง Facebook หรือว่าทางคอมเมนต์ครับพี่น้องถ้าทาง Facebook ก็ชื่อ Facebook ของผมก็ชื่อธนาคารงามสง่าครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ Facebook ไว้ใต้คลิปนี้ครับพี่น้อง ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องทางช่องอีสานอินโคเรียครับสำหรับ EP นี้ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องสวัสดีครับ